รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับ สวัสดีครับ ผมหฤทธิ์ ลุนิธานนท์นะครับ อยู่บ้านเลขที่ 69/55 ตำบลละแหง อำเภอเมือง จังหวัดตากนะครับ ผมได้พบผลิตภัณฑ์อินคาออยล์นะครับ ซึ่งทานแล้วเนี่ยรู้สึกดีขึ้นจากอาการที่มีการมึนหัวปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ พักผ่อนไม่เพียงพอ พอทานเข้าไปก่อนนอนครั้งละ 2 เม็ดเนี่ยรู้สึกสุขภาพดีขึ้นตื่นเช้ามาเบิกบาน ร่างกายรู้สึกไม่อ่อนเพลียนะครับ อยากแนะนำให้ทุกๆคนได้ลองทานดูนะครับผม ครับ หลังจากทานแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ ดีสุขภาพดีขึ้น แนะนำให้พรรคพวกหลายๆคนเนี่ยไปรับประทานดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์หรือคนแก่ท่านรับประทานดูแล้วก็รู้สึกดีขึ้นหลายๆคนนะครับ ที่แนะนำไป และท่านใดที่สนใจจะเป็นตัวแทนหรือตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้ครับผม ครับ
อินคาออยล์ น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็น มีคุณค่าทางโภชนาการโอเมก้า 3 6 9 วิตามินเอและอี บำรุงสมอง ฟื้นฟูร่างกาย ผลิตภัณฑ์จากเกษตรอินทรีย์โดย เป็นเอกพารวย